Tech it easy รู้ทันรู้ไว เข้าใจ Tech
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Tech It Easy รู้ทัน รู้ไว เข้าใจ Tech นะครับ EP นี้พี่มิ้งยังคงทำหน้าที่เหมือนเดิม และก็ยังคงเอาทิปที่น่าสนใจมาฝากนะครับ หลายคนที่ยังเรียกว่าติดอกติดใจกับคอลัมน์เกาเหลาทิปในยุคสมัยก่อนตอนที่ยังเป็นแมกกาซีน คอมทูเดย์ พอมาเป็น podcast หลายคนก็บอกว่าการที่เป็นรูปแบบของเสียงก็ดีเหมือนกันนะ สมัยนี้ขับรถไปทำงานไป ก็สามารถที่จะแบ่งปันเทคนิคดีๆให้กับทุกคนฟังได้นะครับ วันนี้พี่มิ้งก็มีเทคนิคในการขยายภาพเล็กกระจิ๋วหลิวให้ใหญ่ขึ้นโดยที่ภาพไม่แตก ตามปกติแล้วนะครับ ถ้าเราเอาภาพเล็กๆมาลากขยาย ผลที่เราจะได้ก็คือภาพมันจะแตกเบลอไม่ชัด ตัวอย่างเช่น มีภาพแสดงของหน้าพี่มิ้งเนี่ยแปะลงไปบนหน้าจอเป็น PowerPoint หรือ Word ก็ได้ ซึ่งไฟล์ต้นฉบับเนี่ยอาจจะมีไฟล์ไซส์ที่เล็กมากๆ ถ้าเราเอาไปแปะใน PowerPoint แล้วใช้เมาส์ลากขยายด้วยหน้าจอเลย สิ่งที่ได้คือมือหน้าของพี่มิ้งเนี่ยก็จะแตก ภาพของพี่มิ้งก็จะแตกนะฮะ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยหลายคนบอกเฮ้ยไม่อะเราอยากจะทำให้ภาพที่เราได้มาเล็กๆเนี่ยมันมีความคมชัด แล้วก็สามารถที่จะไปทำงานต่อไปสั่งปริ้นหรือทำเป็นวิดีโอได้ ตรงนี้เราต้องใช้ตัวช่วยครับ เป็นโปรแกรมที่ชื่อว่า Photo Zoom Professional นะลอง search ใน Google ก็ได้นะ search คำว่า Photo Zoom Z O O M Zoom นะฮะ Professional นะ Google ก็จะเด้งขึ้นมาแล้วว่าไปโหลดที่ไหนนะครับ ซึ่งจริงๆก็คือที่เว็บ photozoom-pro.th นั่นเองนะฮะ จากนั้นนะครับ ถ้าเราเจอไฟล์แล้วก็ติดตั้งโปรแกรมลงในเครื่องให้เรียบร้อย เวลาเปิดโปรแกรมเนื่องจากเป็น shareware นะครับ ก็จะมีหน้าต่างถามรายละเอียดเยอะแยะไปหมด ในตอนนี้ถ้าต้องการแค่ลองใช้ดูเนี่ย ก็คลิกที่ปุ่ม Later เนี่ยอันนี้เราเข้ามาถึงโปรแกรมแล้วนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เริ่มต้นคลิกที่ปุ่ม Open เพื่อเปิดภาพที่ต้องการแก้ไข จากนั้นนะครับในเรื่องของการปรับค่าต่างๆเนี่ยให้เราปรับค่าตัวเลขขนาดของภาพในช่อง New Size โดยสามารถเลือกปรับได้ 2 ลักษณะ คือ Uncompressed Size คือความละเอียดกับ Print Size ขนาดตอนพิมพ์ ซึ่งถ้าเราต้องการให้โปรแกรมขนาดมีขนาดในอัตราที่เหมาะสมเองเนี่ยก็อาจจะติ๊กตรงคำว่า Maintain Aspect Ratio ตรงนี้โปรแกรมจะช่วยทำการคำนวณแล้วก็ใส่ค่าต่างๆเข้าไปให้เราเอง หลังจากที่ปรับค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ลองโอเค ก็จะเห็นว่าภาพที่เราใช้อยู่แต่เดิมเนี่ยจากเดิมที่มันเวลาขยายแล้วมันแตกเนี่ยลองขยายดูตอนนี้เลยครับ ภาพจะยังคงมีความคมชัด ถึงแม้ว่าเราจะขยายใหญ่ขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆ ซึ่งพี่มิ้งคิดว่าเป็นประโยชน์จริงๆนะครับ อยากจะให้ทุกคนแชร์กัน แล้วก็เอาไปใช้งานกันจริงๆนะครับ
Tech it easy รู้ทันรู้ไว เข้าใจ Tech